วันนี้เรามีโลโก้แบบนี้ เป็นโลโก้ของใครครับ พูดดังๆ Interact นะแล้วก็มีโลโก้ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น นะโดยเขียนคำว่า Interact กับฟันเฟืองโรตารี่ ให้ชัดเจนกว่านี้ก็จะมีสปอนเซอร์หรือสโมสรอุปถัมภ์อยู่ข้างล่างด้วยก็จะถือว่าดีมาก แต่วันนี้ไม่มี เขาเรียกว่ารวมๆแล้วเนี่ยจะไปใส่ทุกสโมสรก็ลำบาก ก็เลยเขียนว่า District นะ3350 RI ก็คือโรตารี่สากล เป็นโลโก้ที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดนะครับ ในการที่เราจะทำเข็มประดับหรืออะไรก็ตามแต่ งานวันนี้เรียกสั้นๆว่า DTA หรือ District Training Assembly ผมเป็นประธาน Interact ซึ่งในตอนแรกเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงถ้าเป็นประธานแล้วเนี่ย ตอนนี้รู้แล้วฮะ สาแก่ใจ งานใหญ่กว่านายกมาก นายกดูแลแค่สโมสรเดียว ผู้ช่วยผู้การภาคดูแลก็1สโมสร2สโมสรหรือ3สโมสร แต่ประธาน Interact ภาคเนี่ยดูแล Interact ทุกโรงเรียนแล้วต้องเชื่อมสัมพันธ์กับทุกสโมสรที่บริการเยาวชนมีอะไรครับ โรตาแลก นะเด็กระดับมหาวิทยาลัยชุมชน Interact คือพวกเรานะโรตาแลกพี่ใหญ่จำได้ใช่ไหม Early Act น้องเล็กแล้วก็หลานๆ2คน YE แล้วก็ไลล่าจับมือกันนะครับ ระหว่างพี่น้อง และโรตารี่รวมเป็นครอบครัวเดียวกันนะมีทั้งโรตารี่โรตาแลก Interact และน้องเล็กคือ Early Act
แลกเปลี่ยนนะคะ
Early Act
ทั้งส่งไปก็คือลูกชายแท้ๆของตัวเอง1คนนะคะ แล้วก็รับ YE นะคะ เด็กต่างชาติมา อยู่ที่บ้านชื่อน้องข้าวปั้นนะคะ หรือว่าสตีเว่นนะคะ มาจากไต้หวันนะคะ คนนี้นี่เป็นคนแรกเลย ซึ่งแม่ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่า เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ ก็เลยสอนภาษาไทยเลยค่ะ จน มาประมาณเดือนสิงหาวันที่ 11 สิงหานะคะ วันที่รู้สึกช่วงต้นเดือนมกรานะคะ ก็จะมีการแข่งขันภาษาไทยยอดเยี่ยมของ YE ปีนั้น 35 คน ลูกข้าวปั้นได้ภาษาไทยยอดเยี่ยม
ก็เรา เรื่องราวที่เราต้องเขียน ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่ วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
ให้เด็กได้ดูว่า เราจะทำให้เด็กตาบอดดูหนังได้ยังไง
เออ
โดยการที่เราจะสื่อเรื่องราวให้เขาได้เห็น ว่า ให้เขาได้จินตนาการว่าโลกภายนอกของเราที่เรามองเห็นเนี่ยมันสวยงามขนาดไหน
โอเค
อย่างที่สองค่ะคือการ รักษาทรัพยากรธรรมชาติค่ะ งานที่เคยไปนะคะ ก็จะเป็นงานปั่นปั่นปั่นค่ะ คือปั่นจักรยาน
งานอะไรนะจ๊ะ
ปั่นปั่นปั่น
ปันปันปัน
ค่ะ ก็จะมีเทน้ำหมักชีวภาพลงคลอง
อ่า
แล้วก็จะมี ไปทางชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่เขาจะมีเด็กที่จะมี ช่วงที่เขาจะเผาโรงเรียนอะไรพวกนี้ค่ะเขาต้อง
โอ้
สูญเสียอะไรมากมายเราก็เลยต้องไปช่วยเหลือเขาตรงนั้น
โอเค
ก็อาจจะเป็นการรวม interact หลาย ๆ สโมสรค่ะ ไม่ใช่แค่ในสโมสร
อ่า
เอาเรื่องเกี่ยวกับการทำกิจกรรมของเรา มีภาพดีๆถ่ายเข้ามาแล้วอธิบายภาพด้วยก็จะดีมากๆนะใน Facebook นี้ฮะ Interact D3350 Thailand แล้วผมจะทำให้ เพจนี้กลายเป็นเพจที่โลกต้องจับตามอง